สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกเป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ก็จะเป็นปังฝรั่งเศสแบบยาวนะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น เมลอนบันนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้นะจะเป็นโทริเมลอนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเฮดบันอิราคุมะด้วยนะ นี่ค่ะทั้งหมดสามชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นสมุดโน้ตนะ อันนี้เป็นของน้องจากแม่ฮ่องสอนนะคะ จะเป็นเมลอนบันนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นตัวโมนิโมนินะคะหนึ่งกล่อง แล้วก็มินิพีชนะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นมินิพีชหนึ่งชิ้น แล้วก็มินิแพนด้าบันนะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสระแก้วค่ะ อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นครีมพับเบแม็กนะคะหนึ่งชิ้น ปังฝรั่งเศสแบบสั้นนะคะหนึ่งแล้วก็กล่องนมนะคะ ตัวโมนิโมนินะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นสมุดโน้ตนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเลยค่ะ ก็ จะเป็นนี่เลยนะคะ ปังยาวนะคะ ปังยาวสี่ชิ้นนะ แล้วก็เป็นปังฝรั่งเศสแบบสั้นนะคะสี่ชิ้นนะ ก็อันนี้นะคะจะเป็น ปังเนยสดนะคะ อีกสี่ชิ้นค่ะ ก็อันนี้จะเป็นโพสต์อิทนะคะ น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็นี่จะเป็นชื่อลายนะคะ ก็จะสั่งไปเป็นปวานมิลลี่นะคะ นี่นะหนึ่งชิ้นค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้งแปดคนมากๆเลยนะคะ